อันนี้ต้องเกิดที่จริงอันนี้ชีแต่ว่า มันไม่ถนัดจริงๆอันเนี้ย
อ่ะแต่งหน้าหลับตาดีๆสิ
เอาสีแดงเขียว
โอ้ย
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คูจะไป
ปิดเทอมทำอะไรกันอะฮะ
เอาแต่งหน้า
หรอ
สีนี้
ชอบเหรอลูก
แม่ก็แต่งหน้าสิลูก
การ์ตูนแต่งหน้าแม่เป็นผีเลย
แม่แม่ของหน้าแม่
อ่ะนั่งไหนไหนตังนั่งนั่งสินั่งสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
หลับตาสิ
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
ไม่มีอะไรเนี่ย
ไม่ดี
อืมช่างแต่งหน้า โอ้ยอืมหลับตาสิคะหลับตาสิคะ โอ้
นั้นเราจะมาแต่งหน้าฮาโลวีน
โอ้ยพอ
ฮาโลวีนแล้วฮาโลวีนแล้ว เอางานฮาโลวีนแล้ว
โอ้ยเยอะไปแล้วมั้งลูกพอกันเถอะ ไปกินข้าวแล้วลูก
แล้วค่อยกินได้
อืม ฮาโลวีนมันเลยไปแล้วนะลูก
ก็ขอ
โอ้ ว้าย นี่ก็ชอบแล้วชอบแต่งหน้านะกัปตันเนี่ยกัปตันเนี่ยอือหือ พ่อตกใจพอแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวอย่างนี้พอแล้วพอแล้วลูกเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันแล้ว เร็วเดี๋ยวไปกินข้าวพร้อมพ่อ พอแล้ว พอ พอแล้วพอแล้วแล้วพอแล้วก่อนเอ้ย เอาไม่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 เอาพอแล้วลูกพอแล้ว
มาทาลิปแป๊บ
แม่หนูไม่เอา
เออเออไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาแล้วอ่ะเอาเอาเอาทา
ไม่มีเราไม่มีไม่มีไม่มี
ไปแล้วเสร็จแล้วเร็วเร็ว โอ้ ครบถ้วนไหมเนี่ย
แม่จ๋าดูหมวก
ไม่พอแล้วพอแล้วปิด
แม่
เออ
แป๊บนึงชี้ไปครับแม่จะมา
โอ้เหม็นปากกันเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ๊ะ
พอแล้วเดี๋ยวล้างมาไม่ออก อ่ะพอจบไปกินข้าว ปิดไหนดู โอ้โห ไหนดูหน้าดิ เธอทำบ้างสิอ่ะปากเธออ่ะ
แม่กำลังบ้าน
ให้ให้ให้ตันทำอ่ะให้ตันตันทำใส่
ไม่
พี่เอาเอาเอาแล้วตาพี่บ้างตาพี่บ้างเอาเอาดีดี
ไม่เอา
เอา เอาดีดีนั่งดีดี
อยากอยากไม่
อ่ะไป
เอา
อ่ะพี่นั่งพี่นั่ง
หนูไม่เอาอ่ะ
อ่ะเลย อ่ะแล้วท้าสิเจ้าออกอ่ะท้าไหน
ไม่
โห <laughs> อาทาเร็วๆเร็วๆอ่ะอ่ะหันหน้าหาน้อง ใช้มือใช้มือลูกใช้มือ อ่ะเร็วทาเร็ว จับนี่ด้วยอ่ะจับ อ่ะเข้าไปใกล้ๆอ่ะทาเร็ว
ไม่เอา
อ่ะหลับตาหลับตา
เอา
เออ อ๋ออ่ะทาเลยทาตาเร็วหลับตาสิคะ อ่ะอ่ะหลับตาก่อน อ่ะยืนยืนยืนช่าง โอ้โห โอ้ย เออเออ เอาเอา เออ เอาเร็วเร็ว อ่ะเร็ว อ่ะหนึ่งสองสามเร็วจะเสร็จแล้วไป
ไม่จะเดิน
โอ้ยช่างโอ้ย โอ้ยเฮ้ยช่างทำอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โอ้โอ้อ่ะ โอ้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 ยได้ช่างทำไม เออ จบแค่นี้ก่อนนะคะหันหน้ามาดูหน่อยสิ
แล้วมันแต่ง
แล้วจะมาหันหน้าดูหน่อย
ไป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 